ดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลต้องดูช่องนี้ ช่อง SATANG MEDIA ยิ่งดูยิ่งได้เงิน อยากลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองจะต้องมีธนาคารอะไรถึงจะผ่านได้รับเงิน สามพันห้าร้อย บาท คลิปนี้มาดูกันครับ หากคุณชอบข่าวการแจกเงินกดติดตามช่อง SATANG MEDIA และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ สตังจะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอฟรีไม่คิดตังค์กับช่อง SATANG MEDIA ยิ่งดูยิ่งได้เงินครับ คุณผู้ชมครับสตังได้รับคำถามนะครับจากคุณผู้ชมท่านหนึ่งนะครับได้ถามมาว่าหลานสตังจ๊ะป้าอยู่ที่อุทัยน่าจะเป็นอุทัยธานีนะครับป้าอยากลงคนละครึ่งต้องใช้ธนาคารอะไรบ้างจ๊ะเห็นเขาบอกว่ากรุงไทยเท่านั้นใช่ไหมลูกอ่ะมาตอบกันนะครับใครที่จะลงทะเบียนคนละครึ่งพรุ่งนี้จะมีบัญชีธนาคารอะไรบ้างถึงผ่านนี่เลยครับนี่คือบัญชีธนาคารนะครับที่เขาเนี่ยจะให้คุณเติมเงินในแอปพลิเคชันเป๋าตังและในส่วนของ จีวอลเล็ท ถ้าคุณนะครับมีบัญชีธนาคารหนึ่งในบัญชีในนี้นะครับหรือมีทุกธนาคารก็ได้มีกี่ธนาคารก็ได้ขอให้เป็นโลโก้ธนาคารในนี้หลายคนบอกว่า <laughs> มองไม่เห็นโทรศัพท์จอเล็กอ่านให้ฟังหน่อยไม่เป็นไรถ้าคุณมีกรุงไทยหรือไทยพาณิชย์หรือกสิกรไทยหรือทหารไทย ที เอ็ม บี หรือกรุงเทพกรุงศรีอยุธยาออมสินธนชาติธกสหรือ ยู โอ บี นะครับคุณก็สามารถลงทะเบียนคนละครึ่งพรุ่งนี้ได้นะครับคือพรุ่งนี้เนี่ยเป็นการลงทะเบียนก่อนนะครับจากนั้นเขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้คุณนะครับว่าคุณเนี่ยได้รับสิทธิ์เมื่อไหร่นะครับจากนั้นเมื่อคุณได้รับสิทธิ์แล้วในวันที่หนึ่งมกราคมนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนเฟสสองเนี่ยคุณจะได้รับเงินสามร้อยห้าสิบบาทแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยจะให้คุณใช้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทในส่วนของรัฐบาลเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเติมเงินของคุณมาด้วยนะครับจะเติมกี่บาทก็ได้แล้วแต่ว่าคุณจะซื้ออะไรสมมติว่าคุณจะซื้อก๋วยเตี๋ยวชามนึงเนี่ยห้าสิบบาททีนี้เอาห้าสิบบาทมาหารสองคนละครึ่งนะครับก็จ่ายคนละยี่สิบห้ารัฐบาลยี่สิบห้าบาทคุณจะต้องโอนเงินจากธนาคารตามโลโก้เหล่านี้ที่เขามีให้นะครับเลือกมาแบงค์หนึ่งโอนเข้ามายี่สิบห้าบาทเพื่อให้สองกลุ่มทั้งรัฐบาลแล้วก็เงินของคุณมันมารวมกันเป็นห้าสิบบาทครบจำนวนอาหารหรือสินค้าที่เราจ่ายนั่นเองนะครับแต่บางคนบอกว่าถ้าขี้เกียจโอนบ่อยอ่ะโอนทีละร้อยได้ไหมได้ขั้นต่ำโอนหนึ่งบาทถ้าคุณมีเงินเยอะคุณก็โอนไปเลยพันหนึ่งนะครับใช้นานๆก็ได้แต่ถ้าหาเช้ากินค่ำโอนวันละร้อยวันละห้าสิบ แปดสิบ ยี่สิบบาทก็ยังได้นะครับเอาเป็นว่าขอให้ลงทะเบียนผ่านก่อนแล้วถ้าคุณมีบัญชีธนาคารตามนี้นะครับคุณได้ใช้เงินแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะพรุ่งนี้การลงทะเบียนนี้ไม่เกี่ยวกับบัญชีธนาคารเลยใช้แค่บัตรประจำตัวประชาชนแค่นั้นนะครับส่วนที่คุณป้าที่อยู่อุทัยธานีถามสตังมานะครับบอกว่าเห็นเขาบอกว่ากรุงไทยเท่านั้นใช่ไหมลูกใช่ครับแต่ไม่ใช่สำหรับประชาชนทั่วไป ถ้าใครที่จะเป็นร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าแล้วจะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับคุณจะต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทยสรุปแล้วคือคนที่จะลงทะเบียนนะครับในส่วนของประชาชนทั่วไปบัญชีธนาคารอะไรก็ได้ส่วนใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าจะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในร้านของตัวเองต้องมีบัญชีกรุงไทยก่อนถ้ามีแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับก็ไปติดต่อที่ธนาคารได้เลยนะครับพรุ่งนี้ใครจะลงทะเบียนคนละครึ่งบ้างต้องตื่นมากี่โมงอย่างต่ำเนี่ยตีห้านะแล้วเตรียมตัวให้พร้อมนะครับวิธีการลงทะเบียนสตังค์เนี่ยทำละเอียดไว้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเฟสหนึ่งเฟสสองนะครับอยู่ท้ายคลิปนะครับพอดูคลิปนี้จบปั๊บมันจะขึ้นมาทันทีแล้วคุณก็คลิกดูต่อได้แล้วกันนอกจากนี้ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งอย่าเก็บไว้คนเดียวสิทธิประโยชน์ของคุณถามมาใต้ล่างบอกชื่อจังหวัดที่รับชมและคำถามนะครับสตังค์จะมีทีมงานรวบรวมคำถามและมาตอบคุณในแต่ละคลิปหากคุณชอบข่าวการแจกเงินแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง SATANG MEDIA ยิ่งดูยิ่งได้เงินและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสตังค์จะส่งข่าวให้คุณพิเศษก่อนใครเฉพาะคนที่กดกระดิ่งเท่านั้นฟรีไม่คิดตังค์กับรายการสาระแชร์ประชารัฐคลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้วันนี้สตังค์จัดเต็มนะครับกับคนละครึ่งทั้งวันแน่นอนครับ